ฮ่าฮ่าฮ่าไอตอนที่ไม่อยากจะเจออ่ะก็เจอจังเลยนะไฟดับเนี่ย แต่พอเล่นตัวที่มันสมฐานะกับฉันก็ไม่มาซะงั้นในวันนี้ฮะทุกคนตามล่าหาชั้นไฟดับภาค 2 ไปกับเจ้าตัวนี้เลยวิ main อีกหนึ่งตัวที่มี ability คล้ายคลึงกับแม่โคมไฟเอามากๆ ถ้าจะให้พูดเรียกว่าแม่โคมไฟน่าจะก๊อป skill ของ Vee มาน่าจะได้ แต่ว่าของ Vee ไม่ต้องพึ่งชั้นไฟดับนะ สามารถกดใช้ได้เลย <laughs> ก่อนที่เราจะไปเล่นกันเฮ้ยเฮ้ยแม่โคมไฟใครเนี่ย ร้อนมาเชียวอย่ามาใกล้วีเราไม่ชอบเมื่อกี้จะพูดอะไรนะอ๋อก่อนที่เราจะไปเล่นกันอย่าลืมนะทุกคน 3 หัวข้อหลักของเรา เริ่มด้วยรูปลักษณ์วีจัดเป็นหนึ่งใน main ที่เราชอบเขาด้านรูปลักษณ์มากเลยนะฮะร่างดั้งเดิมนะ <laughs> ร่างที่เหมือนถั่วเขียวอะเนี่ยดูดิแบบถั่วเขียวจัดจ้าดอะจนให้เราอยากจะให้เขาไปสัก 9 คะแนนเลยฮะกับรูปลักษณ์ของเขา ส่วนในด้านกายภาพนั้นมีข้อมูลใหม่ที่เราเพิ่งรู้มาจากน้องๆแฮะ คือ stealth 2ดาวของวีที่เป็นจุดด้อยนี้ เท่าที่รู้มาถ้าเกิดเล่นคนเดียวท่านี้จะไม่มีผลใช่ไหมฮะ <laughs> ไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะมันจะกลายเป็นเท่าไหร่อะ1ดาวเหรอ อันนี้ไม่รู้เลยแฮะ ใครมีข้อมูลบอกหน่อยดิฮะ ส่วนอะไรที่เด่นสุดของ Vee น่าจะเป็น speed ในการปั่นเครื่องที่มากถึง 5 ดาวกับ skill check 4 ดาวเหรอ โอ้ยแต่movement speed 2 ดาวเองอะก็ถือว่าพอได้อยู่ปะสำหรับการเล่นคนเดียวสำหรับทุกคนการเล่นคนเดียวอะไรสำคัญที่สุดในด้าน status ฮะสำหรับเรานะ เรามองว่าการปั่นที่ไวอะคืออะไรที่ดีที่สุดแล้ว ด้วยเหตุนี้ความสามารถทางกายภาพของ Vee เราก็เลยให้ที่ 8 ไปเลย มาในส่วนของความสามารถทาง ability กันบ้างดีกว่า ทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะ ว่า Vee ทำอะไรได้ ไม่ต้องพูดให้มากความอยู่แล้ว สแกน Twisted ยังไงล่ะ <laughs> และที่สำคัญ passive ของ Vee ยังเหมาะสำหรับการใช้คนเดียวอีกด้วย ก็การที่เราสามารถมองเห็นเครื่องได้อย่างว่องไว ภายในขอบเขตรอบๆตัวของ Vee ยังไงล่ะ นั่นก็หมายความว่า ability ทั้งสองอย่างทั้ง Active และ Passive ได้ใช้ทั้งคู่นะฮะ มันก็ควรจะได้ 10 เต็มหรือเปล่าล่ะ ในเมื่อน้องๆหนูๆให้คะแนนกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาไปรับชมกันแล้วนะฮะ ว่าเราจะพาวีไปได้สักกี่ชั้นกัน ในตอนนี้ผมได้ทำการเปิด Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วิธีในการเข้า Discord ก็ไม่ยากเลยนะฮะ ทุกคนเพียงแค่เลื่อนมาใต้คลิปของผม จะเจอร้าน Bew PaKorn ช็อปอยู่ ซึ่งใต้ร้านลิงก์ Bew PaKorn ช็อปจะมีลิงก์ Discord อยู่นะฮะ ให้ทุกคนกดคลิกลิงก์ไปที่ Discord นั้นได้เลย ในทันทีที่กดเข้ามาหน้าแรกที่ทุกคนจะเจอก็คือหน้านี้นะฮะ ให้ทุกคนเลือกเพศของตัวเองให้เรียบร้อยนะ ก็เป็นเพศชาย อันนี้เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์ทุกคนจะอ่านก็ได้ หรือถ้าไม่อ่านก็กดเสร็จสิ้นไปก่อน ในทันทีที่มาถึงหน้านี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะฮะ ให้ทุกคนเลื่อนมาทางมุมซ้ายของจอ ทุกคนจะเห็นคำว่ายืนยันตัวตนใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่อันนี้ แล้วก็จะเจอหน้าเจ้าตัวนี้อยู่ป๊อปปี้กับคำว่ายืนยันตัวตนข้างล่างสีเขียวให้ทุกคนกดไปเลยฮะ ทุกคนก็จะเจอเข้ากับหน้าอันนี้นะฮะ คือหน้ายืนยันตัวตน ให้ทุกคนกรอกทุกอย่างตามที่เขาต้องการให้เรียบร้อยเลย ในทันทีที่กดเสร็จแล้วทุกคนก็กดส่งปุ่มนี้เลยนะฮะ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ เท่านี้ทุกคนก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนๆหรือนัดกันเล่น Dandy's World ในดิสนี้ได้เลยนะฮะ <laughs> ไม่กดก็อย่างไงอยู่สินะกดเลยละกันเฮ้ย โอ้โห <laughs> และอีกแชกมี2ตัวคือกุ้งและลูกโป่งว้าว และที่สำคัญนี่สิฮะการสแกนแบบคนเดียวเต็มๆไม่ต้องกลัวใครจะมาแย่งปั่น <laughs> เฮ้ยกุ้งมาแต่ข้อควรระวังก็คือ2หัวใจอะนะมันก็กัดได้แค่งับเดียวเท่านั้นเฮ้ย เฮ้ยกุ้ง เฮ้ยเฮ้ยไม่นะโอ้มันเอาจริงทำไมอะห้องนี้มันเข้าได้ด้วยเหรอ วิ่งช้าจังเลย เฮ้ยไม่ต้องเอานี่ตรงนั้นแล้วจ้ะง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 ะเราว่า ยังหลุดอยู่นะยังพอไปได้ใช่ไหมแล้วกุ้งไปไหนกุ้งไปนั่นแล้วเราไปไหนดีเราไปนี่แล้วกันไปเลยกุ้งไปไกลๆเลยตรงนี้มีถึง2เครื่องกับตรงนั้นอีก1เครื่องก็3แล้วว่าว้าวมันจะสบายอะไรขนาดนี้เนี่ยการสแกนเครื่องเนี่ย <laughs> เราเป็นหนึ่งในคนที่มีปัญหากับการหาเครื่องมากเลยดีจริงๆที่เล่นวี อู้เสร็จแล้วฮะสแกนหน่อยลูกโป่งอยู่นั่นกุ้งอยู่นู่นไปได้อย่างชิวๆมันจะสบายเกินไปหรือเปล่านะแบบนี้มันเฮ้ย20ชั้นนี่นาโอ้โหเอาแล้วเฮ้ยมาเปล่าควรหลบหรือเปล่านะแต่ว่าจะเสร็จแล้วอะเออไม่ทันเฮ้ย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 อีกแล้วอีกแล้วชื่อชะชื่อโอ้ ทุกคนฮะมาทายกันดีกว่าว่าเราจะเล่นวีไปได้สักกี่ชั้นกันเชียวเราคิดว่า20ชั้นน่าจะไปได้อยู่นะแล้วทุกคนนะคิดว่ากี่ชั้นกัน stop เลยนะฮะแล้วก็ไปพิมพ์ก่อนแล้วค่อยไปดูคลิปต่ออย่าโกงล่ะเสร็จแล้วไม่มี item เลยเหรอไม่มีจริงจังฮะมีแต่เทปห้อยอ๋อนี่ไง <laughs> ผมตาไม่ดี โอ้ยเครื่องอยู่นั่นโอ้โหมันสแกนได้ครึ่ง map เลยนี่ว่า โอเค โอเคถ้ากุ้งอยู่นี่งั้นเราไปนั่นก็ได้เราไม่ง้อเธอหรอกเรานะเห็นทุกอย่างใน map อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพวกเธอแล้วก็เครื่องด้วยมันช่างเหมาะกับการเล่นคนเดียวจริงๆตัวนี้ อ้าวเสร็จแล้วไวโคตรไปแล้วครับเช็คหน่อยมีใครอยู่ข้างหน้าไหมไม่มีเอาอยู่ไหนกันนะโอ้อยู่ข้างหมดเลยเหรอเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะ stamina เนี่ยหมดตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่เข้าใจเฮ้ย ไม่รีบครับไม่รีบพรุ่งนี้ยังทันและก็ต้องมาด้วยยาเล่นคนเดียวยามาตลอดยกเว้นตัวเนี้ยตัวนี้ไม่มียาทำไมอะไม่เป็นไรฮะถึงไม่ได้ยาเราก็ยังสู้ไหวถ้าไม่เชื่อดูสคริปต์นี่สิแงะ นี่น่ะหรือชั้นแห่งความเป็นจริงมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว Let it check มันเหลี่ยมฮะอ๋ออีกตัวกุ้ง <laughs> โอ้โหช่างเป็นชั้นที่ง่ายได้ซะเหลือเกินมีอะไรไหมไม่มีเครื่องเลยอ๋อนั่นไงไง ไปเลยไอ้กุ้งน้อยวู้ เงียบสองเครื่องเลยเหรอติดกันขนาดนี้ใจดีกันเกินไปหรือเปล่านี่แน่ใจนะว่าวีมี speed ในการปั่น4ดาวจริงๆทำไมมันไวขนาดนี้เราเชื่อว่าเธอไวได้อีกวีไวกว่านี้ไวยิ่งกว่านี้ Star Burst เอ้ยไม่ใช่ผิดเรื่อง เช็คหน่อยอยู่ไหนกันอยู่ฝั่งนู้นเหรอโอ้ยกำลังเดินมาซะด้วยแล้วเราต้องไปตรงนั้นอ่ะคงไม่มาหาเราใช่ไหมเลี้ยวปะไม่เลี้ยวโอเค เฮ้ยเคยเห็นไม่ทันแล้วพอเธอจะรู้ตัวเราก็หายไปซะแล้ว <laughs> มันก็เหมือนความรักนั่นแหละอยากจะจับต้องสักแค่ไหนเราก็ไม่อาจคว้าเธอไว้ได้เธอช่างเลือนลางและจางหายไปต่อหน้าสายตาของเราอย่างว่องไว ช่วงนี้เราก็จะหลอนๆหน่อยฮะทุกคนเนื่องจากอากาศมันร้อนนะเนาะก็ไม่รู้ว่าอากาศแถวบ้านของน้องๆเป็นยังไงกันบ้างยิ่งถ้าเกิดเป็นเดือนเมษายนนะฮะเราว่าน่าจะยิ่งร้อนเข้าไปยิ่งกว่านี้แต่ว่าหัวใจเราอะหนาวเหน็บมากเลยไม่มีคนมาให้ความอบอุ่นเลยครับ <laughs> กิจการตีนะเฮ้ยเจอกันมากเกินพอแล้วไปปั่นเครื่องดีกว่าเฮ้ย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 ชัวร์ทำไมมันช้าอ๋อ stamina 150มันไม่เพียงพอช่วยทำตัวที่มันมีค่า status 5ดาวทุกอันมาจะได้หรือเปล่าต่อให้ต้องเสีย Robux ซื้อสัก1,000ก็ยอม <laughs> มันโคตรโกงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันไปไหนดีชุบจับชุบชุบ เฮ้ยโหอ้อมหนึ่งทีตามไม่ทันนะสิงงแล้วก็ boost speed หน่อยหนึ่งนะครับตัวนี้มันวิ่งช้า หลุดว่าในตอนนี้ลูกอมสีเหลืองก็จำเป็นถ้าเจอเก็บด่วนๆเลยอ่ะทำไมวีมันช้าจังวะหนักหัวเหรอน่าจะใช่ก็เป็นจอทีวีแก้วรุ่นเก่านี่นะหนูๆสมัยนี้รู้จักจอทีวีแก้วไหมเนี่ยไม่ทันเนี่ยแต่ดิประตูลิฟต์อยู่ข้างหน้าโอ้ย slow แต่ก็ถึงฮ่าฮ่าฮ่าตอนเล่นแม่โคมไฟไม่เห็นจะมาไวขนาดนี้เลย แม่ไดโนเสาร์แค่ตัวเดียวใช่ไหม ตัวเดียวพอได้อยู่เฮ้ยแล้วเครื่องตรงนี้เหรองั้นเก็บไว้ก่อนเลยเครื่องเนี้ยวันนี้มีแววว่ะทุกคนมีแววว่าจะเจอชั้นไฟดับอะเฮ้ยแต่มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรกันหรอกไปเราสแกนได้แล้วถึงไม่ใช่แม่โคมไฟเราก็สแกนได้ชนทุกชั้นแล้วแม่ไดโนเสาร์อยู่ไหนวะได้ยินแต่เสียงขู่ฟอฟอฟอเป็นงูเชียโอ้โหเรายังไม่เก็บนะทุกคนจำไว้ก่อนมันอยู่ตรงเครื่องนี้นะถ้าเราโดนงับเราจะมาใช้อันนี้ก่อนเพราะมันเป็นกล่องใหญ่ก็จริงแต่อานุภาพสำหรับเมนอะเทียบเท่ากับเจ้าอันเล็กนี่แหละบ๊อบบี้มาแม่ไดโนเสาร์ก็มาแต่ว่าไม่ทันการแล้วแหละเราน่ะเสร็จก่อนใช่ไหมไม่เสร็จว่ะ เฮ้ย เว่เลยเมื่อกี้ไปแล้วนี่งับมาเป็นแผนให้หนีทันไหมเนี่ย ฮะ ฮะไอ้ซะ เฮ้ย จังหวะนี้ยังจะติดอีกเหรอ มีรอบสองคนใหญ่แล้วจังหวะนี้ไปต่อยาวๆทำไมรู้สึกว่ามันสลัดไม่หลุดเลยทุกคน มันจะสลัดเมนยังไงอ่ะ โอเคผมว่าต้องโดนสักหนึ่งที แล้วเลิกกันนะเลิกกัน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 ไม่เลิกเหรอฮะ เลิกกันแล้วอย่าแค้วตามกันมาอีกเลยในชาตินี้ ทำไมเราวิ่งหนีไม่พ้นอ่ะไอตัวนั้นมัน speed เท่าไหร่วะเงียบปลอดภัยไปเปาะหนึ่ง เครื่องนี้เสร็จสิ้นมีความสามารถในการปั่นเท่าไหร่ปั่นเลยถ้ายังไม่พอเอาตีนถีบเลยยังด่วน โอ้โหอยู่นั่นเลยชิลแล้วฮะเอ๊ะสรุปไอความสามารถนี้ทำอะไรได้นะลืมไปละ <laughs> เอาจริงๆนะเราเคยจำอะไรได้บ้างวะเกี่ยวกับแดนดี้เนี่ยไม่เลยไม่มีสักนิดเดียวเฮ้ยห้องอะไรเนี่ยไม่เห็นรู้จักเลยเอ๊ะหรือเคยมาอ๋อไอห้องที่มันนานๆเจอทีนี่ว่าเออใช่แต่มันโผล่ทางนี้เราก็เลยไม่คุ้นอีกแล้วตั้งแต่เล่นมาเราเคยโผล่ทางนี้แค่2รอบเองมั้งแล้วห้องนี้มันคือห้องใครอะทำไมมันนานๆทีแบบนานๆที่จะโผล่มาโอ้โห3เครื่องติดกันถ้าพี่จะใจดีขนาดนี้เราจะยกโทษให้ก็ได้ที่ส่งเมนมาหาเราในชั้นที่แล้วมันน่ากลัวมากเลยนะตัวเองน่าจะผ่านไปได้ยังไม่มีปัญหาอะไรกับชั้นนี้ที่น่าตกใจก็คงมีเพียงแค่แบบมันไม่คุ้นเท่านั้น เอาจริงๆนะมาบ่อยไปปะ <laughs> คือไงความสัมพันธ์เราดีกันขนาดนั้นเลยเหรอแม่ด้วงกว่างก็มาจะด้วยเจอบ่อยไม่ชอบเลยและหนีไม่ได้ก่อนอื่นเราต้อง mark จุดไว้ก่อนนะว่าตรงนี้มีโค้กถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเราจะวิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะโอ้นั่นก็มีโค้กด้วยเก็บไว้ใช้งะงะเฮ้ยทำไมหยุด หอมไส้แห้งเชียวไปหาอะไรกินหน่อยไหมล่ะเดินบ่อยๆเหนื่อยนะจ๊ะแล้วเครื่องตรงกลาง2เครื่องจัดไป เฮ้ย3เครื่องเลยเหรออุ้ยฟ้ามาโปรดเหมือนจะใจร้ายแต่จริงใจดีใช่ไหมฮะฮะเฮ้ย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 อยู่ไหนกันวะไม่เห็นอะไรเลย อ๋อเห็นแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อ และอีกตัวล่ะตัวอยู่นั่นเราต้องหาอะไรมาป้องกันไอ้เจ้าด้วงนี้สักหน่อยอันนี้แล้วกัน1ชิ้นเฮ้ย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 ช่วยยืดมาจับเข้าไปเอ้ยไม่โดนว่ะว้าวตรงนี้มีเครื่องเหรอ เอ๊ะว้าว่าแล้วเชียวว่าคนที่ตามมาไม่ใช่ตัวเดียวขู่อีกแล้วขู่เป็นอย่างเดียวไงไม่นี่หว่ามันงับเป็นด้วยเราโดนมาแล้วลืมไปเลย อ่ะเสร็จอีก1เครื่องแถวนี้พอจะมีอะไรให้เก็บไหมจ๊ะ แม่เมย์โยยืดมันออกไปแล้วหาอะไรมาเปลี่ยนเช่นอันนั้น นี่ไงข้างหน้ามีไดโนเสาร์ไหมอยู่นั่นเอ้ายังไม่หลุดตรงนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยเจอเฮ้ยมันยืดแล้วปะเนี่ยเมื่อกี้ ไดโนเสาร์หนีไงวะหลุดอุ้ยหลุดจริงหลุดจริงใช่นี่เลยไอ้ตัวนี่สามารถบังเราได้ไหมอะ ไม่ได้หรอกยืด <laughs> ยาไม่นะทำไมต้องเป็นยาด้วยอะ เฮ้ยขู่กันอีกแล้วอยู่ไหนไอ้ดวงอิ่มหรือยังอะกินไปขนาดนั้นไปลอกคราบเป็นผีเสื้อได้แล้วมั้งโอเค ตามไปเป็นพวงมานี่เราชอบปาดให้ไวกว่านี้สิวะมาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่แน่ เธอไม่อิ่มสินะโอเคเครื่องสุดท้ายเท่านั้นแต่ตรงนี้มันโคตรโล่งเลยอะมาหยุดเลยหยุดหยุด โอ้ยไม่ทันมาคู่โอ้ยหลุดไปหนึ่งตัวเหรออยู่นั่นหรือเปล่าอยู่นั่นซะด้วยถ้าเราเลี้ยวขวาเธอจะหันไหมไม่หันโอเคงั้นดีกินก่อนเงียบหลุดดีวะเงียบ รู้จักคำว่าหลุดไหมเนี่ยกินจะหมดอยู่แล้ว โอเคต้องโดนสักทีอะนั่นไง ไปละ
Ah, here we go again.
เฮ้ยทุกคนผมว่าผมกำลังจะไปจริงๆไปแบบจริงๆจังๆเลยว้าว